หันธรรมยังติสสะสมณสัญญาปาทังพนามาเส
ติโส ภิกขเวสมณสัญญาภาวิตาพหุลีกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณสัญญาสามประการอันบรรพชิตกระทำให้มากแล้วสัตตธรรมเมปริปุเรนติ ย่อมกระทำธรรมะทั้งเจ็ดประการให้บริบูรณ์ได้กตมาติโส สมณสัญญาสามประการคืออะไรบ้างเววันนิยามหิอัจฉุปคโต บัดนี้เรามีเพศแตกต่างจากคฤหัสถ์แล้วอาการกิริยาใดๆของสมณะเราต้องทำอาการกิริยานั้นๆปรปฏิพัทธาเมชีวิกาความเลี้ยงชีพของเราเนื่องด้วยผู้อื่นเราควรทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายอัญโยเมอากัปโปกรณีโย อาการกายวาจาอย่างอื่นที่เราจะต้องทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่ มิใช่เพียงเท่านี้อิเมโคภิกขเวติโสสมณสัญญาภาวิตาพหุลีกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณสัญญาสามประการเหล่านี้แล อันบรรพชิตกระทำให้มากแล้วสัตตธรรมเมปริปุเรนติ ย่อมกระทำธรรมะเจ็ดเจ็ดประการให้บริบูรณ์ได้กาตเมสัตตา ธรรมะเจ็ดประการคืออะไรบ้างนิจังสัตตกาลีโหติสัตตวุติสีเลสุ คือเป็นผู้มีปกติประพฤติในศีลด้วยความสม่ำเสมอเป็นนิจอนาภิชาลุโหติ เป็นผู้มีปกติไม่เพ่งเล็งสิ่งใด อัพยาปัจโชโหติ เป็นผู้ไม่เบียดเบียนใคร อนัตติมานีโหติ เป็นผู้ไม่ดูหมิ่นผู้อื่นสิกขากาโมโหติ เป็นเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษา อิจทันติสโหติชีวิตปริคาเลสุเป็นผู้มีความพิจารณาให้เห็นประโยชน์ในบริขารเครื่องเลี้ยงชีวิตอารัตวิริโยวิหารติ ย่อมเป็นผู้ปรารภความเพียรอยู่อิเมโคภิกขเวติโสสมณสัญญาภาวิตาพหุลีกตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณสัญญาสามประการเหล่านี้แล อันบรรพชิตกระทำให้มากแล้วอิเมสัตตธัมเมปริปุเรนติติย่อมกระทำธรรมะทั้งเจ็ดประการเหล่านี้ให้บริบูรณ์ได้ฉะนี้แล